ก่อน สวัสดีคุณเอกราช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เวลาเข้าปั๊มน้ำมันนี่มันมีหนาวหนาวร้อนร้อนไหม
อืไปที่ไหนก็ <laughs> หนาวหนาวร้อนร้อนตลอด
ทำไมกลัวโควิด
เออ
ฮะ
ช่วงนี้มันไม่รู้อะไรคุณติดกันเยอะไม่แล้ววันนี้คุณ คึกอะไร
ประหยัดพลังงาน
ใส่เสื้อลิเวอร์พูลเนี่ยนะประหยัดตรงไหน
ประหยัดพลังงานเสื้อยืดไง เขาบอกไม่ให้ใส่สูท
อ๋อ
ฮะ
นึกว่าใส่ตั้งแต่พฤหัสลิเวอร์พูลมาถึงวันอาทิตย์
ผมเจตนาจะนับถอยหลังไปถึงวันที่สิบสอง
เขามาวันอาทิตย์
เขาแข่งวันที่สิบสอง
เออก็ใส่มันทุกวันไปเลยหมดเรื่องหมดราว
ท่านผู้ชมผมได้รับการอนุญาตโดยเอกราชแห่งทุกทางต่อไปนี้ผมจะใส่เสื้อลิเวอร์พูลไปทุกวันจนถึงวันที่สิบสองเลย
อย่าถอดนะ
ฮะ ผมมีหลายตัวมีหลายรุ่น
อ๋อผมมีตัวเดียวไม่เหมือนคน
อ้าว คุณเอกราชก่อนที่จะไปที่คุณเนี่ยผมขออนุญาตหมวย
ค่ะ
ให้คุณเอกราชดูเรื่องนี้สักนิดหนึ่งเถอะเมื่อวานนี้นำเสนอเรื่องการใส่บาตรให้คุณดูใช่ไหม
อ่าเห็นแล้ว
อืม
อ่าคราวนี้หมวย
ค่ะ
ผู้ใช้ TikTok คนหนึ่งโพสต์คลิป หลวงพ่อกำลังให้พรญาติโยม
เอา
ค่ะ
ไอ้นี่ดูมัน
อืม อืม
ออกมา
ค่ะ
ดูมัน
มันขี้เล่นจริงๆไอ้ตัวนี้
นี่เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ดูปะ
นี่
โอ้โห มุดเข้าไปเลย
นี่ มันอาจจะหลงเข้าไปนะ
ค่ะ
แล้วมันยืนงงในดงจีวรอ่ะ
อ่า
ดีนะมันไม่ดึงนะ
พรก็จะให้ จีวรก็จะเปิดนะคะ แล้วเจ้าโบก็ยังมารักตอนนี้อีก
เออ
ดูเนี่ยนี่มันมันขึ้นไปไหนจะขึ้นไปไหนขึ้นไปไหน
มันมุดขึ้นไปเนอะ
เออ มันชิน